คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจพิจารณาในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับ วันนี้ก็มีสูตรเด็ดๆมาฝากกันครับใกล้เลยนะครับ วันนี้วันที่ 28 นะครับ 28 อีกแค่ 3 วันนะเดือนนี้มี 30 วัน โค้งสุดท้ายเลยครับ เป็นอย่างอื่นไปไม่ได้ครับ นอกจากโค้งสุดท้าย 1 มิถุนายนครับ อีก 3 วันเท่านั้น เรามาดูโค้งสุดท้ายมาฝากกันครับ 3 ตัวบนเลยนะ เดี๋ยวจัดเน้นๆสัก 6 ชุด สำหรับวันนี้เอาละครับ มาฝากกันมาแบ่งปันกัน 6 ชุดโค้งสุดท้ายครับ 3 ตัวบน สถิติ 5 งวดครับ สูตรนี้ ใช้สูตรอย่างไรดูวิธีการคำนวณนะครับ เห็นชัดไหมครับ เดี๋ยวตอนสักหน่อยจะค่อยขยายนะครับนี่คือหน้าจอเต็มเลยครับ หน้าจอเดียวนี่เห็นครบเลย เอาโอเคครับ เราใช้ 10 บวก 10 3 ตัวท้ายครั้งที่ 1 10 ล่างครับ บวกหลัก 10 3 ตัวท้ายครั้งที่ 1 บวก 1 1 4 1 1 คงที่นี่คือสูตรนะครับ ใช้สูตรนี้ไปคำนวณคอมพิวเตอร์นี่จะได้ผลลัพธ์จากการคำนวณนี่ครับ ผลลัพธ์ 5 ตัว ทางขวามือสุดนี่นะปากกาชี้อยู่ ซ้ายมือนี่คือ 3 ตัวบน 2 ตัวล่างผลการออกนะครบ 5 งวด ถูก 5 งวด เดี๋ยวเราค่อยมาตรวจสอบกัน แล้วเรามาคำนวณมือกันนะ หลัก 10 ล่างนี่เลข 2 หลัก 10 3 ตัวท้ายครั้งที่ 1 นี่เลข 9 2 บวก 9 นี่ แล้วก็ไปบวกตัวเลขคงที่ 1 1 4 1 1 คงที่นี่คือผลลัพธ์ของเรางวดที่จะถึง เอาละครับ คราวนี้เราย้อนไปดูก่อนว่า ขยายนิดนึงครับ สูตร 10 บวก 10 3 ตัวท้ายครั้งที่ 1 บวก 1 1 4 1 1 คงที่เนาะ ผลจากการคำนวณได้ 6 7 1 2 3 ออก 2 2 7 มี 2 มี 2 มี 7 ครบ เอาละสำเนาถูกต้อง งวดแรกผ่านไป งวดที่ 2 3 4 8 9 0 ออก 4 0 3 มี 4 มี 0 มี 3 ครบ 3 ตัวบน เรียบร้อย 403 งวดที่ 3 3 4 8 9 0 ออก 9 3 8 มี 9 มี 3 มี 8 ครบ 3 ตัวบนเรียบร้อย 3 งวดผ่านไป งวดที่ 4 ครับ 9 0 4 5 6 ออก 4 4 6 มี 4 มี 4 มี 6 ครบ 3 ตัวบน เอาละ 4 งวดผ่านไป งวดที่ 5 ครับ 4 5 9 0 1 ออก 0 9 5 มี 0 มี 9 มี 5 ครบ 3 ตัวบน เป็น 5 งวดแล้วครับ นี่ 5 งวดสถิติ นี่ตรวจสอบเรียบร้อยครับ 1 2 3 4 5 เป็นไงครับ สูตรนี้สถิติสวยงามไหมครับ พิจารณาดูนะครับ เรามาลองคำนวณมือกันสักงวดที่จะถึงเนี่ย หลัก 10 ล่างเลข 2อ่ะ บวกหลัก10 3ตัวท้ายครั้งที่1เลข9ผลรวมคือ11บวก1คงที่เป็น12เอาเลข2 2บวก1คงที่เป็น3 3บวก4คงที่เป็น7 7บวก1คงที่เป็น8 8บวก1คงที่เป็น9เอาละครับนี่ ตัวเลขคงที่เราก็บวกไล่เรียงตามนี้นะครับ รอผลครับ2 3 7 8 9ครบ3ตัวบน เรียบร้อย10ล่าง13ตัวท้ายครั้งที่1บวก1 1 4 1 2 1 1คงที่นะ จัดเป็นชุดเลยไหมเดี๋ยวจะเรียบเรียงเสียงประสานเลยครับ2 3 7 2 3 8 2 3 9 3 7 8 3 7 9แล้วก็7 8 9นี่เรียบร้อยครับ รอผล โค้งสุดท้าย เอาละครับทิ้งภาพนิ่งไว้วันนี้ผมจะมีอีก สูตรหนึ่งนะครับเป็นสูตรครบ2ตัวล่างโค้งสุดท้าย เอาคลิปนี้นะครับเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันครับด้วยการกดติดตาม Subscribe ไลค์แชร์ครับ ร่ำรวยร่ำรวยเฮงเฮงเฮงนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับเอาคลิปนี้ภาพนิ่งไว้สัก1นาทีนะครับ จะได้มีเวลาจด ขอบคุณมากครับ คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจพิจารณาในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย